สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู อีกหนึ่งโครงการนะครับ ชื่อว่า The Marconi Grand นะครับผม เราจะพามาดูว่าตอนนี้สร้างไปถึงไหนแล้วนี่กำลังเริ่มมี 12 หลังนะครับ เราจะสร้างทั้งหมด 12 หลัง The Marconi Grand เดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน กันนิดๆหน่อยๆไปก่อนนะครับเพราะว่า เพิ่งเริ่มสร้างได้อยู่3หลังที่เป็นในนี่ละ นี่นะ หนึ่งบ้านเดี่ยว1ชั้นนะครับ ชั้นเดี่ยว นี้ จะเป็น นี่ครับ หลังคามุงอย่างดีเลย นี่ครับ 3 ห้องนอน มีที่จอดรถด้วยนะครับ มีโรงจอดรถอย่างดีเลย นะกี่นอนกี่น้ำเนี่ย3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ มีตรงที่จอดรถ2 คัน จอดรถได้2 คัน ได้3 หลังแล้ว มีน้องหมาทุกที่เลย นี่จะเป็น จะมีออฟฟิศเป็นของ เรา ส่วนตัวเลยนะครับ มีหลายที่เลย 3 นอน 2 น้ำ ที่จอดรถ2ที่จอดรถนะครับ ให้ดูกันเลย นี่ครับ เดี๋ยววันที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูกันใหม่อีกหนึ่งรอบ ว่าบ้านจะสวยขนาดไหน บ้านกว้างนะครับ น่าจะ หลายตารางวาอยู่ เดี๋ยวไปจบคลิปกันเถอะ
ไอ้ต้นเนี้ยต้นกลางอ่ะไอ้นั่นจะก่อแล้วก่อบังบันไดนะ
อ่ะจบคลิป <laughs> เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ The Marconi Grand นะคะ บ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ พิกัดวัดโขดหินนะคะ รายได้อยู่ที่ 17,000 บาท ก็สามารถยื่นกู้ผ่านแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ หรือโทรติดต่อ 089-5023270 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ